ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดสวยๆที่ว่ายอยู่ในน้ำหรือเงาดำทะมึนที่พ่นไฟอยู่บนภูเขา มังกรเนี่ยคือหนึ่งในสัตว์ในตำนานที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เราเคยจินตนาการขึ้นมาเลยก็ว่าได้ แต่ เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมภาพของมังกรในโลกตะวันออกกับตะวันตก ถึงได้ต่างกันขนาดนี้ แล้วไอ้ความแตกต่างแบบสุดขั้วเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับพวกเรากันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ นี่แหละครับ คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย คือในขณะที่ด้านหนึ่งเนี่ยนะ มังกรถูกมองว่าเป็นเทพที่ใจดี มีปัญญามากๆ แต่อีกด้านหนึ่ง กลับกลายเป็นอสูรร้ายที่ต้องฆ่าให้ตายให้ได้ ความแตกต่างขนาดนี้ มันสะท้อนตัวตนของมนุษย์เรายังไงกันบ้าง ดูภาพนี้สิครับ โอ้โห มันคือความแตกต่างที่ชัดเจนแบบสุดๆ เลยนะ ฝั่งหนึ่งคือเทพแห่งสายน้ำแต่อีกฝั่งคืออสูรแห่งเปลวไฟ ฝั่งหนึ่งคือผู้สร้างความเจริญ แต่อีกฝั่งคือตัวแทนของความพินาศ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นการเดินทางข้ามวัฒนธรรมของเราในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มการเดินทางกันที่โลกตะวันออกก่อนเลย ที่ที่มังกรเนี่ยนะครับ ได้รับการยกย่องบูชาเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างแยกกันไม่ออกเลยล่ะครับ พอพูดถึงอินเดียเนี่ยนะ ภาพมังกรมีปีกพ่นไฟนี่ลืมไปได้เลยครับ ที่นั่นเราจะเจอกับนาค ซึ่งเป็นเทพอสรพิษที่ฉลาดมาก สามารถแปลงร่างเป็นคนก็ได้ด้วย แล้วที่สำคัญเลยคือ พวกเขาเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้แต่ความรู้และปัญญา แล้วเรื่องมันไม่ได้จบอยู่แค่บนโลกนะครับ คือความยิ่งใหญ่ของนาคเนี่ย มันไปไกลถึงระดับจักรวาลเลยด้วยซ้ำ ถึงขั้นที่ว่ามีเทพเจ้ามังกรเฉพาะองค์ ที่คอยดูแลควบคุมดวงดาวแต่ละดวงเลยทีเดียว สเกลใหญ่มากๆเลยนะครับ โอเค จากอินเดียเราข้ามมาดูที่จีนกันบ้าง ที่นี่เราจะเจอกับหลงครับ ซึ่งเป็นภาพของมังกรที่ต่างออกไปอีกแบบเลย แต่ก็ยังเป็นด้านบวกเหมือนกันนะ คือเป็นสัตว์มงคลที่ใจดี เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจบารมีขององค์จักรพรรดิ แล้วก็เป็นผู้นำโชคดีมาให้ด้วย และนี่คือส่วนที่ผมว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะ คือรูปร่างหน้าตาของมังกรจีนเนี่ย มันไม่ใช่สัตว์แค่ตัวเดียวจบนะครับ แต่มันคือการรวมร่างของสัตว์เทพๆถึง 9 ชนิดเลยทีเดียวครับ มีตั้งแต่หัวอูฐ เขาเหมือนกวาง เกล็ดเหมือนปลาคาร์ฟคือเอามารวมกันให้กลายเป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิตในจินตนาการเลย มันมีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า แม่น้ำคือมังกรป่าตัวใหญ่ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ คือพลังของสายน้ำที่มันทั้งยิ่งใหญ่ ทั้งน่าเกรงขามควบคุมก็ไม่ได้ มันก็คือภาพสะท้อนพลังของมังกรในตำนานดีๆ นี่เอง เอาละครับ ทีนี้เก็บภาพมังกรเทพๆของฝั่งตะวันออกไว้ก่อนนะ เพราะตอนนี้เราจะข้ามฟากไปดูฝั่งตะวันตกกันบ้าง แล้วจะรู้เลยว่ามันหนังคนละม้วนเลยครับ ที่นี่เนี่ยมังกรคือสัญลักษณ์ของความวุ่นวายที่ต้องถูกกำจัดทิ้งสถานเดียว จุดเริ่มต้นของมังกรตะวันตกเนี่ยมันมาจากภาษากรีกคำนี้เลยครับ Dragon ซึ่งความหมายของมันก็ตรงตัวมากๆเลยนะ คืออสรพิษหรืองูยักษ์นั่นแหละครับ แล้วแค่คำคำนี้คำเดียวเนี่ยแหละ มันเป็นตัวกำหนดภาพลักษณ์ทั้งหมดของมังกรในโลกตะวันตกเลย พอภาพลักษณ์มันเป็นงูยักษ์ที่น่ากลัวใช่ไหมครับ สิ่งที่ตามมาก็คือตำนานนักรบปราบมังกรครับผม มันเป็นพล็อตที่เจอบ่อยมากๆเลยตำนานตะวันตกเลยนะ คือจะต้องมีฮีโร่สักคนมาสู้กับอสูรร้ายคล้ายงูพวกนี้ ตั้งแต่ซุสปราบไทฟอน อพอลโลสังหารไททอน มันคือการที่ความเป็นระเบียบ ต้องเอาชนะความโกลาหลให้ได้นั่นเองครับ ถ้าจะหาตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยนะ ที่เชื่อมมังกรเข้ากับความโลภเนี่ย ต้องเรื่องนี้เลยครับฟรอฟเนี่ยในตำนานนอร์ส คือเดิมทีเขาเป็นแค่คนแคระธรรมดานะครับ แต่เพราะความโลภในทองคำนี่แหละ มันกัดกินจนตัวเขาเองเนี่ยกลายร่างเป็นอสุรกายไปเสียเอง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ แล้วก่อนตายฟาฟเนียก็ทิ้งคำสาปสุดท้ายเอาไว้ว่า ทองคำจะนำไปสู่ความตายของซิกูด มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยครับว่า สมบัติของมังกรตะวันตกเนี่ยไม่ใช่ของดีเลยนะ ใครได้ไปมีแต่จะเจอเรื่องร้ายๆตามมา ข้ามาดูทางอิตาลีกันบ้างนะครับ ที่นี่โปรไฟล์ของมังกรนี่คือ ชัดเจนมากว่าเป็นตัวร้ายประจำนิทานพื้นบ้านเลย มี7หัว ชอบกินหญิงสาวเป็นเครื่องสังเวยพ่นไฟได้ แล้วจะฆ่าได้ก็ต้องตัดหัวพร้อมกันทีเดียวหมด โอ้โห นี่มันสูตรสำเร็จของอสูรร้ายในนิทานชัดๆเลยครับ ทีนี้นะ เราเห็นความแตกต่างของมังกรสองฝั่งโลกไปแล้วคำถามก็คือ แล้วทำไมเรื่องราวเก่าๆเป็นพันปีพวกเนี้ย มันถึงยังวนเวียนอยู่ในหนัง ในเกมที่เราดูกันทุกวันนี้ล่ะครับ มันกลับมามีชีวิตในโลกยุคใหม่ได้ยังไงกัน หนึ่งในคำอธิบายที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ มาจากนักจิตวิทยาชื่อดังคาร์ล ยุง กับทฤษฎีที่เรียกว่า archetype หรือภาพต้นแบบ คือยุงมองว่ามังกรเนี่ยไม่ใช่แค่สัตว์ในนิทานนะ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนทั่วโลกเลย แล้วพอคิดแบบนี้เราจะเห็นเลยว่ามันจริงมากๆ ดูสิครับ ในวัฒนธรรมป๊อปปัจจุบันเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบอสในเกมอย่างยามาตะโนโอโรจิ หรือในอนิเมะอย่างนารุโตะเพราะเรื่องนักรบปราบมังกรก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ มันคือการเอาตำนานเก่ามาเล่าใหม่ในแบบของเรานั่นเองครับ แล้วสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราล่ะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มังกรสองแบบที่มันต่างกันสุดๆ เนี่ย มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนวัฒนธรรมที่สร้างมันขึ้นมาเลย ลองดูอีกทีนะครับ มังกรตะวันออกเนี่ยคือตัวแทนของความหวัง ความรุ่งเรือง พลังที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติ ในขณะที่มังกรตะวันตกโอ้โห มันคือความกลัว ความโลภ ความโกลาหล เป็นพลังที่มนุษย์เราต้องไปเอาชนะให้ได้ พูดง่ายๆก็คือ มันคือภาพสะท้อนความหวังและความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เรานั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวของมังกรที่ดูเหมือนจะมีสองด้านที่ต่างกันสุดขั้วเนี่ย บางทีมันอาจจะกำลังสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคนก็ได้ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ แล้วในตัวเราล่ะครับ มีมังกรด้านไหนอยู่ ด้านที่เป็นเทพ หรือด้านที่เป็นอสูรกาย